ครูเบียร์อัพไซส์กี่ cc
อ่าฐานหน้าอกของแต่ละคนมันจะไม่ไม่เท่ากันเลย
นี่
หมอก็จะใช้ไม้บรรทัดวัดหมอแล้วเป็นหมอผู้ชายนะจะบอกให้เขินมาก
เขินมาก
แล้วคุณหมอก็จะเอาปากกามาขีดตื่นขึ้นมาอีกที ที่เขาบอกว่า เจ็บเหมือนสิบล้อสิบล้อทับ หรือเจ็บมากเจ็บแบบทรมานมากสำหรับหนูนะ ไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลย
สวัสดีค่ะตอนนี้ก็พบกับช่อง
สวัสดีครับ
Nutiya Channel อ่ะ
วันนี้นะครับเรามีคำถามยอดฮิตมาครูเบียร์อัพไซส์กี่ cc
อ่า
นี่ และให้ครูเบียร์อธิบายในการไป up size มาว่าเป็นยังไงบ้าง
โอเค
โอเคครับ
ได้ค่ะ เริ่มกันเลยนะ
เริ่มเลย
โอเคนะคะสำหรับใครที่สงสัยนะคะว่าการ up size หรือว่าการทำศัลยกรรมหน้าอกเนี่ยน่ากลัวไหมเจ็บจริงหรือเปล่า หนักเหมือนสิบล้อทับหรือเปล่า หรือมีวิธีการทำยังไงราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามให้ทุกคนได้รู้จักแล้วก็ใครที่กำลังจะทำศัลยกรรมหน้าอกหรือว่า up size นะคะ ฟังจากคลิปนี้ก็น่าจะได้ความรู้ไปประมาณหนึ่งอยู่นะโอเคนะคะ เริ่มเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ คือหนูได้ทักไปหาที่คลินิกนะคะ ว่าต้องการจะทำศัลยกรรมหน้าอกนะคะ แล้วก็พอทักไปทางคลินิกก็จะให้ไปตรวจเลือด อันดับแรกคือต้องไปตรวจเลือดเลยหา เอช ไอ วี ตรวจโรคเอตรวจเลือด ตรวจการตั้งครรภ์ตรวจทุกอย่างนะคะ เขาก็จะ fix มาว่าให้เราไปตรวจอะไรบ้าง เราก็ต้องไปตรวจ แล้วก็ต้องไปตรวจโควิดด้วย อันนี้จำเป็นมากนะคะ อันนี้คือก่อนไปที่ศัลยกรรม สิบสี่ วัน ก่อนไปหรือภายใน สิบสี่ วันนี้เราต้องตรวจ เราต้องมีใบตรวจไปด้วยนะคะ ใครที่กำลังกำลังทำกำลังจะสนสนใจทำศัลยกรรมอยู่นะคะ แนะนำเลยไปตรวจก่อนนะคะ ไปตรวจเลือดตรวจโควิดก่อน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะส่งใบตรวจเลือดเนี่ยไปทางคลินิกหรือโรงพยาบาลที่เราจะทำศัลยกรรมนะคะ พอส่งไปเสร็จเขาจะบอกว่าโอเค ผ่านนะผ่านนะ ผ่านเสร็จแล้วนัดวัน วันที่หนูได้ไปก็คือน่าจะเป็นวันวันที่สิบหกค่ะ ผ่านมาแค่สิบห้าวันเองนะคะ ไปวันที่สิบหกไปถึงตอนแรกอะหมอนัดหกโมงเช้า ตอนนั้นวันนั้นมันเป็นวันพระประมาณตีห้าค่ะ พี่จอยขับมอไซค์ไปส่ง คือขับมอไซค์ไปส่งเนี่ยไปส่งหน้าปากซอย คือหนูอะต้องนั่งรถไปคนเดียว คือด้วยความที่มันก็ไม่ได้ไกลมากแหละประมาณสิบกว่ากิโล แต่ก็คือต้องนั่งแท็กซี่ไปคนเดียว พี่จอยก็แว้นมอไซค์ไปส่งที่หน้าปากซอยเสร็จ ไปรอคุณหมอไปตรวจ เอ ที เค ที่หน้าคลินิกอีกนะคะ คือตรวจโควิดอีกรอบหนึ่งไปแยงจมูกอีกแหละรอบหนึ่งนะคะ ไปถึงประมาณหกโมงครึ่งอ่ะ เข้าไปตรวจเสร็จ นั่งรอคุณหมอ พอนั่งรอคุณหมอเสร็จแล้วคุณหมอก็จะให้เช็ครายละเอียดว่าเอาแบบไหนค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็ fix fix เขียนให้กรอกรายละเอียดกรุ๊ปเลือดกรอกที่อยู่กรอกว่ามีโรคอะไรบ้างกรอกไปกรอกไปนะคะกรอกเสร็จ คุณหมอก็จะเชิญให้ขึ้นไปบนห้อง เรียกให้ขึ้นไปบนห้อง เหมือนห้อง เป็นห้องเป็นเตียงอะเตียงแยกแยกแยกประมาณเจ็ดเตียงเรียงกันได้ เป็นเตียงพักฟื้นมั้งน่าจะเป็นเตียงพักฟื้นเรียงกันเสร็จ คุณหมอก็จะให้เราไปเปลี่ยนชุด ไม่ต้องใส่เสื้อใน แล้วก็จะมีกางเกงกางเกงดำกางเกงขาสั้นสีดำกางเกงที่ใส่สบายนะแต่ไม่ต้องใส่เสื้อในเข้าไปเสร็จหมอก็บอกว่าไปล้างหน้าอกนะ เอาน้ำยาฆ่าเชื้ออยู่ในห้องน้ำนะล้างล้างยังไงหมออธิบายเสร็จก็เตรียมตัวนะคะถามว่าตอนนั้นตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมก็ ก็พร้อมแล้วพร้อมที่จะเจ็บตัวแล้ว <laughs> ก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากก็แต่แต่ถามว่ารู้สึกกลัวไหมที่หลายคนบอกเฮ้ยมันมันเหมือนสิบล้อนะมันเหมือนสิบล้อทับหน้าอกนะมันเหมือนปูมันเจ็บมากเลยนะอันนี้ก็จะเป็นแค่แค่ส่วนหนึ่งมากกว่าแต่พอเข้าไปคุณหมอก็สบายหมอคุยดีมากค่ะหมอคุยดีแต่หมอจะงดข้าวงดน้ำงดอาหารนะตั้งแต่เที่ยงคืนก่อนวันจะไปทำหมอจะงดทุกอย่างนะคะเสร็จรอคุณหมอรอคุณหมอนี่ไม่ได้รอทำนะรอคุณคุณหมอเรียกไปถ่ายรูปหน้าอกถามว่าตอนนั้นเขินไหมเขินมีผู้ช่วยผู้หญิงมาถ่ายหน้าอกแหละเอาปกติเราอะขนาดเสื้อผ้าใส่เสื้อกล้ามแล้วก็ยังเขินอะอันนี้คือเราต้องถอดทั้งทั้งข้างล่างแล้วก็ถ่ายรูปโน้มตัวถ่ายข้างถ่ายถ่ายถ่ายทุกอย่างอะค่ะถ่ายถ่ายเสร็จก็จะเรียกไปเจาะน้ำเกลือ เขาก็จะคุยเรื่อยๆเจาะน้ำเกลือเสร็จไปรอในห้องรอในห้องเพื่อที่จะให้คุณหมออธิบายว่าว่าควรรักษายังไงเป็นยังไงบ้างซิลิโคนมียังไงบ้างนะคะเข้าไปเสร็จเขาก็จะอธิบายการรักษาตัวก่อนอันดับแรกคืออย่าใส่เสื้อยืดนะอย่ากินของหมักของดองนะอย่ากินอาหารแสลงอาหารผิดอย่างเงี้ยค่ะห้ามนวดบ้างอย่างเงี้ยคุณหมอจะแนะนำหมดแล้วคลินิกเนี้ยคือคุณหมอแนะนำดีมากพูดดีมากให้เลือกซิลิโคนเอาซิลิโคนมาให้จับ พยายามพยายามจับตอนที่ไปทำก็น่าจะมีประมาณแปดคนที่ไปทำด้วยกันนะคะ ถามว่าแต่ละคนก็ดูตื่นเต้นกันแต่กับหนูคือพร้อมแล้วอ่ะไม่ได้ตื่นเต้นอะไรคือพร้อมแล้วก็จับซิลิโคนขย้ำไปก็หมออธิบายทั่วไปอธิบายให้ฟังว่าเลือกแบบไหนดีเลือกแบบไหนแต่คุณหมออาจจะดุนิดนึงนะคะคลินิกนี้คุณหมออาจจะพูดตรงแต่ด้วยความที่พูดตรงของหมอคืออยากให้เราเข้าใจอธิบายซ้ำๆเพื่ออยากให้เราเข้าใจ อยากให้เราเลือกซิลิโคนได้ถูกวิธีเหมือนบางคนหน้าอกอาจจะไม่เท่ากันซิลิโคนทั้งสองข้างอาจจะไม่เท่ากันบางคนอาจจะได้สี่ร้อยห้าสิบข้างนึงหรือข้างนึงอาจจะได้แค่สี่ร้อย cc เพราะว่าฐานหน้าอกของแต่ละคนมันจะไม่ไม่เท่ากันเลยหมอก็จะใช้ไม้บรรทัดวัดหมอแล้วเป็นหมอผู้ชายนะจะบอกให้เขินมาก
เขินมาก
แล้วคุณหมอก็จะเอาปากกามาขีดขีดวัดฐานหน้าอกของเรา ด้วยความที่บางคนหน้าอกเดี๋ยวหนูจะวาดให้ดูบางคนหน้าอกบางคนน่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย คือทุกคนเห็นนะแต่ของหนูมันไม่เหมือนคนอื่นของหนูไม่เหมือนชาวบ้านเขาของหนูมันจะประมาณเนี้ย เออมันจะแบบเนี้ยหมอก็บอกว่าเฮ้ยหน้าอกเธออะนมนมเธออะมันเป็นทรงกระบอกนะมันไม่ได้เป็นแบบเหมือนคนอื่นเขาแล้วถ้าทำเล็กที่จริงอะหนูคุยกับพี่เนพี่จอยแล้วว่าหนูจะทำแค่สามร้อยยี่สิบห้า cc หนูคุยกันตกลงกันแล้วว่าจะทำแค่สามร้อยยี่สิบห้า cc สรุปที่ได้มาก็คือ ที่หลายคนสงสัยว่าทำมากี่ cc ได้มาสามร้อยเจ็ดสิบห้า cc ถามว่าใหญ่ไหมหมอบอกไม่ได้ใหญ่เลย ทำไมถึงไม่ใหญ่ถ้าพอหนูทำเล็กซิลิโคนหนูทำเล็กถ้ามันเล็กมันจะทำมันจะกลายเป็นซิลิโคนสองก้อนเหมือนอันนี้ก้อนซิลิโคนแล้วนมเราก็ยังเป็นเป็นแบบทรงตัวอย่างเงี้ยอยู่เหมือนเดิมทรงแบบนี้อยู่เหมือนเดิมแต่ถ้าพอเราทำใหญ่ไปถ้านมเราอย่างเงี้ย เราทำใหญ่คือมันจะเต็มพอดีมันจะเต็มแบบเต็มซิลิโคนพอดีคือหมอแนะนำดีมากแต่ที่จริงของหนูมันใส่ได้ถึง สี่ร้อยยี่สิบห้า cc หน้าอกหนูมันใส่ได้เยอะแต่ว่าเราก็เลือกแค่แค่ตรงนี้คิดว่ามันจะพอดีมันจะสมส่วน เราก็เลยเลือกมาแค่นี้แต่หน้าอกของคนเราไม่เหมือนกันจริงๆบางคนนมตั้งอยู่ตรงกลางบางคนนมคล้อยบางคนนมหัวนมแยกออกอย่างเงี้ยมันแล้วแต่คลินิกมันแล้วแต่คุณหมอด้วยเราต้องเลือกเองด้วยด้วยความมั่นใจของตัวเองด้วยอย่าไปเลือกตามใจแบบคนนั้นทำมา สี่ร้อย cc มันทำเล็กอะพื้นฐานหน้าอกคนไม่เท่ากันอยากจะบอกอย่างนี้ว่าของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะให้เลือก ที่คุณหมอแนะนำจะดีกว่าก็ไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะคะมันจะดีมันจะเข้ากับสรีระตัวเองมากกว่าก็ก็เลยได้มาสามร้อยเจ็ดสิบห้านะคะก็ถือว่าถามว่าโอเคไหมตอนนี้ใส่เสื้อผ้าได้โอเคโอเคเลยแหละก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดอะไรนะคะอาพอขึ้นไปหลังจากที่เลือกซิลิโคนเสร็จก็จะขึ้นไปห้องห้องพักพอได้คิวที่สองหมอก็จะไปล็อกแขนล็อกขาให้กางแขนแล้วขาชิดลำตัวหมอก็พาดล็อกขาล็อกแขนรัดนั่นจีนั่นจิ้มเนี่ยจิ้มแขนเนี่ยแขนยังช้ำไม่หายเลยค่ะจิ้มแขนจิ้มหมอจะใช้เป็นยาสลบเอ้ยยานอนหลับเป็นเข้าเส้นเลือดยานอนหลับ ถามว่าตอนนั้นมันเจ็บไหมเจ็บแค่ตอนที่ยาเร่งเข้าเส้นเลือดมันจะปวดแขนข้างนึงปวดข้างนึงแล้วก็ข้างนี้ก็จะเป็นเครื่องวัดความดันล็อกใส่ล็อกเราแล้วไม่รู้อะไรหมอก็ค่อยๆคุยคุยนั่นจุกจิกจุกจิกแล้วไม่รู้ตัวหลับไปตอนไหนหลับไปเสร็จแล้วเหมือนเหมือนหมอแค่ลองลองลองเครื่องทำยาสลบมากกว่าหมอเหมือนหมอลองเครื่องมากกว่าแล้วทีเนี้ยความดันเราต่ำหมอก็เลยรีบปลุกว่าอย่าหลับตื่นขึ้นมาก่อน เหมือนให้เราให้เรารู้สึกตัวก่อนว่าเฮ้ยความดันเราต่ำแล้วอะความความดันคนไข้ต่ำก็ปลุกสะกิดเราว่าตื่นก่อนนะอย่าหลับนะอะไรประมาณเนี้ยพอคุณหมอใหญ่เข้ามาจริงๆอะเขาค่อยเร่งไปรอบที่สองเขาก็คุยกันปุ๊บมี่ปุ๊บมี่ไปเราก็ไม่รู้ว่าตอนไหนก็หลับหลับไปแบบไม่รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอีกทีที่เขาบอกว่า เจ็บเหมือนสิบล้อสิบล้อทับหรือเจ็บมากเจ็บแบบทรมานมากสำหรับหนูนะไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลย
ตื่นขึ้นมาคำแรกที่หนูบอกหมอคือถามว่ารู้สึกว่าเจ็บไหมก็เจ็บนิดเดียวแต่หนูบอกหมอว่าหนูหิวน้ำด้วยความที่หมอใส่เครื่องช่วยหายใจ แล้วคอแห้งแล้วไม่ได้กินน้ำกินข้าวตั้งแต่เที่ยงคืนของวันจนถึงบ่ายสองที่หนูได้ทำจริงๆอ่ะ หิวน้ำมากหิวน้ำแบบร้องหาน้ำอย่างเดียวไม่ได้ไม่ได้สนใจแผลเลยคือหิวน้ำอย่างเดียวแล้วก็หมอก็ป้อนข้าวป้อนยาเสร็จเสร็จแล้วหมอให้ยาพารากินสองเม็ดเดินลงมา ก็ไม่ปวดอะไรก็เดินลงมาเดินลงมาเสร็จ ก็กลับบ้านกับพี่จอย หลายคนก็สงสัยในราคาของซิลิโคนตัวนี้ว่าเราทำของอะไร ก็คือหนูทำของโมติว่านะคะโมติว่าที่มีตัวฝังชิปนะคะทำไมถึงเลือกเลือกตัวนี้เพราะว่าเหมือนซิลิโคนตัวอื่นมันจะมีแบบผิวเรียบกับผิวทรายใช่ไหมแต่ของโมติว่ามันจะเป็นเหมือนเขาบอกว่าเป็นผิวนาโนที่มันกึ่งระหว่างทรายกับผิวเรียบมันกึ่งมันอยู่ในตัวเนี้ยมันจะไม่เรียบเลยหรือไม่จะเป็นทรายเลยนะคะหมอก็บอกว่ามันช่วยในการลดผังผืดได้โอเคกว่าในตัวอื่นด้วยก็เลยโอเค เอาตัวนี้เลยดีกว่าถามว่าราคาสูงไหมตัวนี้คือเราเป็นคนชำระเองทุกอย่างแล้วเราไม่ได้มีการรีวิวให้คลินิกแต่อย่างใดนะคะแต่ว่าเราชำระเต็มราคาของโมติว่าตัวนี้ที่เราทำสามร้อยเจ็ดสิบห้า cc ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน สองหมื่น สามร้อย บาทค่ะ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน ยังไม่รวมค่าตรวจที่โรงพยาบาลยังไม่รวมค่าไปกันแฝดเพราะนมหนูพอใส่เข้าไปแล้วแบบเขากลัวว่านมหนูจะเป็นนมแฝดตอนนี้มันก็เห็นร่องนะเพราะว่ามันมันใส่กันแฝดแล้วก็โอเคร่องก็ชัดฟูขึ้นถามว่าโอเคกับตรงเนี้ยโอเคโอเคเลยแหละมันก็เสริมสรีระร่างกายเราให้มีดูมีหน้าอกดูมีสะโพกดูมีเอวดูดูสมส่วนมากมากขึ้นนะคะก็โอเคกลับบ้านไปหนูก็เดินได้ปกติ กินข้าวกินน้ำเดินทำทำทุกอย่างได้เองหมดแต่ว่าทรมานตรงที่เวลานอนเขาจะให้นอนแบบนั่งนอนแล้วรู้สึกปวดหลังตั้งแต่วันแรกที่หนูกลับบ้านหนูเดินเลยเดินทุกวันหนูไม่ได้มีนอนนอนติดเตียงแต่หนูเดินทุกวันกินข้าวเองทุกวันทำกับข้าวต้มมาม่าอะไรเองด้วยไม่ได้เจ็บอย่างที่หลายๆคนบอกว่าทรมานมากทรมานอย่าไปทำนะคะสำหรับหนูคือไม่เจ็บใครที่สนใจจะทำหน้าอกนะคะตอนนี้คือแนะนำเลย แนะนำว่าไปทำเลยค่ะที่คลินิกหนูก็จะมีราคาเริ่มต้นที่ สี่หมื่น ก็มีนะแต่ว่ามันเป็นซิลิโคนอีกตัวหนึ่งนะคะ อย่างของหนูที่เลือกโมติว่ามันก็หมอก็บอกว่ามันดีแหละโอเคเราก็เชื่อหมอด้วยแหละนะคะเราก็เลยเลือกเลือกตัวนี้มา มันก็ทำให้เรามีความมั่นใจเวลาจะใส่เสื้อผ้าแบบนี้มันก็มีดูมีเนินหน้าอกดูมีเนินนม ดูไม่ ไม่เป็นแบบจอแบนแล้วนะคะก็ตอนนี้ก็กลายเป็นคนที่มีนมแล้ว
มีนมแล้ว
นะคะหลายคนที่บอกว่าครูทำไมจอแบนจังตอนนี้มีนมแล้วนะคะ นะโอเคก็ สำหรับคำถามที่หลายคนสงสัยก็ตอบมาแล้วว่าทำกี่ cc ทำราคาเท่าไหร่นะคะเจ็บไหมไม่เจ็บย้ำว่าไม่เจ็บไปทำเลยใครที่อยากทำไปทำเลยแนะนำเลยว่าไม่เจ็บจริงๆนะคะอย่าไปเชื่อคำคนมากนะคะใจกล้าอยากจะมีหน้าอกสวยอยากจะมีรูปร่างสรีระที่ดีไปทำเลยแต่ว่าวันที่หนูทำอ่ะ หลายคนบอกทำหน้าอกแล้วหัวเฮงจะดีหัวเฮงดีจริงๆนะก่อนที่หนูจะไปทำหน้าอกอ่ะวันวันที่สิบห้าหนูซื้อลอตเตอรี่ไปห้าใบสามชุดหนูไปได้ลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัวห้าใบ ก็เลยได้ค่าได้ปลายของการทำนมมาครึ่งหนึ่ง สองหมื่นอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคเป็นเป็นการเสริมหัวเฮงเราด้วยนะคะในไม่ใช่แค่เสริมร่างกายแต่เสริมหัวเฮงให้เราอาจจะทำให้เรามีงานมากขึ้นด้วยแล้วก็เรื่องดวงเรื่องอะไรก็ขึ้นมาเสริมกันขึ้นมาหนุนกันขึ้นมาด้วยนะคะก็โอเคนะคะกับตัวนี้ก็สำหรับคำถามนะคะก็หมดหมดแล้วนะคะที่จะมารีวิวการทำหน้าอกศัลยกรรมหน้าอกของเรานะคะก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะนะก็ สำหรับใครที่สนใจหรือใครที่อยากจะทำก็ทำเลยจริงๆก็ทำเลยนั่นแหละเนาะสำหรับวันนี้เราก็จะขอจบคลิปการรีวิวศัลยกรรมหน้าอกนะคะเพียงเท่านี้นะคะไม่มีอะไรแล้วครั้งหน้า อาจจะเป็นครบหนึ่งเดือนเราจะมารีวิวอีกรอบนึงแต่ตอนนี้มันเพิ่งได้สิบหกวันนะคะเราก็เลยให้เราเราเรายังไม่ได้ใส่ให้เต็มที่แต่วันไหนที่มันครบหนึ่งเดือนเราสามารถใส่บาร์ใส่อะไรได้แล้วเราก็จะมารีวิวให้อีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามหรือใครที่สงสัยที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ขอบคุณมากๆนะก็ยังไงก็ฝากติดตามกันตลอดไปนะคะฝาก support กันด้วยนะขอบคุณค่ะ